เย
อุ้ย้
วันนี้จะเป็นประสบการณ์การไปนอนบ้านเพื่อนครั้งแรกของพวกเรา
ถึงบ้านเพื่อนยังอะเพื่อน
นอนบ้านเพื่อนครั้งแรกเหรออุ้ยบ้านเขาของเยอะไหมอะขโมยของมั่งได้ไหม
ใช่ โอ้ยอยาก
เฮ้ย
เออ
รู้ว่าบ้านเขารวยขนาดไหนเหรอดูนั่นสิ
<sighs>
โอ
อู้
อลัง้การงานสร้างแล้วดูบ้านละแวกนี้คือแบบว่าเป็นบ้านไม้ธรรมดาบ้านเขาดูมีติดกระจกเรียบหรูดูแพง
โอ้โห
บ้านใหญ่
อุ้ยฉันอยาก
โอ้ย
มาก
ไปแล้วว่าดีอยากไปเล่นสระว่ายน้ำบ้านเขาด้วยอะ
จอดรถ จอดรถได้ตั้งสองคัน
ใช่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  ฉันเนี่ยเตรียมบิกินี่มาด้วยนะวันนี้จะได้ใส่ชุดบิกินี่สุด
โอ้โห
เฮ้ยไหนบิกินี่
เซ็กซี่ลายดอกชบา
ขอดู
โอ้โห
ดอกบิกินี่ลายดอกชบา
ชุดนายเด่นเกินอะ
ขอดูหน่อย
<chuckles> ไม่ได้หรอกมันเป็นความลับของฉันจะเอาไปเต้น TikTok เอาล่ะเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวพวกเราไปบ้านเจ๊กันเล
โอ้ ไป
ย
ยาฮู
เลย
เขาชื่อเจคเหรอ
โอ้พวกนายมากันแล้วเหรอ
แล้วมาแล้ว
สวัสดีเพื่อน เฮ้ดูเหมือนว่านายเนี่ยจะกินหมากฝรั่งคนเดียวไม่แบ่งเราเลยนะ เอ้เพื่อนหวัดดี
สวัสดี
นี่พวกนายคงมากันนานแล้วล่ะสิน
สวัสดีครับ
You made it.
ะเรารอนายสักพักหนึ่งแล้วกดกิ่งเท่าไหร่ก็ไม่มาสักที มากันจนได้ฉันก็รอนายนาน
ใช่
เหมือนกัน
Let's head inside. I'll show you around the house.
แต่ว่าฉันเนี่ยขัดถูเพชรรอน่ะโอ้โหรวยเกินเข้าไปด้านในกันเถอะเดี๋ยวฉันพาดูบ้านรอบๆนะ
อืม โอเค
โอ้
โอเคเพื่อน
เลยเลย
บ้านสวยจัด
อุ้ย
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
มีสระว่ายน้ำด้วยจุ๊บแจง
เฮ้ยฉันอยากว่ายอะ
พี่ไม้พี่ไม้ ดูตรงนั้นมีต้นกระบองเพชรด้วยอ่ะ
อุ้ยใหญ่มากเลยฉันขอปีนได้ไหมว้าว
ไม่ได้เลยเดี๋ยวมันเฮ้ยหนามก็ตามหมดหรอก
โอ้
อุ้ยฉันแอบขโมยของมาด้วย
เดี๋ยวไปแล้วเข้าไปเข้าไป ว้าวเราต้องตามเพื่อนของเราไป
This is the living room.
นี่คือห้องนั่งเล่นของฉันเองนะ นี่ห้องนั่งเล่นยังเรียบหรูดูแพง
อืม
This is where my huge
ไหนอะโอ้โห
โซฟานี่เนี่ยประมาณ5.5 ล้านนะ
โห
แล้วก็มีทีวีจอใหญ่ไว้รองรับการที่เพื่อนๆจะมานอนค้างบ้านฉันด้วย
โอ
ทีวีใหญ่จริ
ว้
้
ง
าว
สุดยอดมากเลยนะ
โหที่นี่เนี่ยมันดูน่าอบอุ่นนุ่มนิ่มสุดๆไปเลยนะเนี่ย
ใช่
ฉันขอนั่งดูทีวีเลยได้ไหมล่ะเพื่อน เดี๋ยวก่อนยังมีอะไรให้พวกนายดูอีกเพียบตามฉันมาเซ
โอ้โห
อะไรอะ
อะไรหรออะไรหรอ
And this is the kitchen.
นี่คือห้องครัวของฉันเองห้องครัวในโล่งเนาะโล่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
มากเลย
ตุ๊กตามันน่ากลัวนะเนี่ยไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย
โอ้นั่นน่ะดิ นี่เป็นตุ๊กตาที่พ่อฉันซื้อให้จากอเมริกาน่ะพอดีเขาเพิ่งไปบ้านผีสิงมาแ
โอ
โอ
พงนะตัวเนี้ยเอ้
้
้
ยอย่าไปจับนะนี่มันของคนรวย
โอเคไม่จับก็ได้ขอเหยียบสักนิดนึง
เฮ้ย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 
เป็นบุญ
ทำไมเป็นคนแบบ
อยาอยา
เป็นบุญ
นี้นิสัยไม่ดีเลย
<chuckles>
ไปไหนต่อเพื่อน
เอาตามมาตามมาตามมา นี่ฉันอยากให้นายดูห้องนี้จริงๆเลยนะหองอะไรอ่ะ
นายเดิ้นเร็วกว่านี้ เฮ้ย
นี่ตะตะตะ
นี่มันกาลาดนี่
This is the garage.
น นี่ก็คือห้องโรงรถของพ่อฉันเองล่
ลงรถลงรถ ว้าว
ว้าว
ะ
โอ้มีรถหรูด้วยอ่ะ
โหมันสุดยอดเลยอะแต่ว่าฉันนึกว่านายจะมีรถซุปเปอร์คาร์ซะอีกนะนี่มันรถอะไรเก่าชะมัด
We normally have one here, but it's currently in repair.
เลย ปกติพวกเราก็มีคันหนึ่งนะแต่เอาไปไว้ที่อู่นะพอดีมันเสีย
อ๋
โอ
อ๋อมันต้องซ่อม
อ
้
Anyways, let's continue.
ยังไงก็ตามเถอะไปกันต่อดีกว่า โอเค
อืม
แหมไม่น่าล่ะอันนี้น่ะมันน่าจะเป็นรถที่เขาแบบว่า
ได้เลย
แบบเอาไปซ่อมใช่เปล่าแล้วก็ให้รถกากๆมาขับ
มัน
อ๋
อะนะ
อันนี้มัน
อ
รถซื้อแกงแม่บ้านไง
ใช่
แม่บ้านยังมีรถอย่างนี้เลยเหรอ <chuckles> รวยนะเนี่ย
ๆมี
ไปไหนต่ออ่ะเพื่อน
นี่ไปไหนต่ออะเพื่อนขึ้นไปด้านบนดิพวกนายไม่อยากเห็นเหรอว่าห้องนอนของฉันมันเป็นยังไงอะฮะ
อย่า
อุ๊ยอยากเห็นจะตายอยู่แล้ว
อุ๊ยอยากเห็นอยากเห็น
ในนอนเป็นเตียงน้ำหรือเปล่า
อุ๊ย แล้วทำไมนายเดินช้าจังเลยอะเป็นริดสีดวงที่ตูดหรือเปล่า
เออเลื่อนนำมานี่
นั่นน่ะดิ
ห้องไหนห้องไหน
พอดีว่ากางเกงในมันเข้าวินนิดหน่อยน่ะแต่ว่าเดินไปแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ออกเอง
เฮ้ยคนรวยต้องเดินช้าๆไงนายไม่รู้เหรอ
อุ๊ย ดูนี่
This the bedroom, but we shouldn't touch it.
นี่ก็คือห้องนอนของเราเองอะแต่ว่า
<gasps> ว้าว เตียงนุ่มมาก
โอ้
อย่าไปจับอะไรนะเข้าใจเปล่า ทำไมอะทำไมถึงแตะต้องอะไรไม่ได้
จะไปจับแล้วนอนเลย
ไปต่อกันเถอะสงสัยจะเป็นห้องนอนของพ่อแม่เขาละมั้ง โอ้ข้างนอกมีของเล่นเพียบเลยดูดิ
โอ้โหมี
แต่ของเล่นอันนี้มันน่ากลัวแปลกๆนะฉันไม่ชอบเลยอะทำไมมันอยู่ตรงนั้นอะ
ตุ๊กตาไฟไหนอ่ะ
ไปไหนแอดเฟรดดี้เอาแล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วอะ
หยุด
เอาเพื่อน
เพื่อนไปแล้ว
นี่ แล้วห้องนอนของพวกเราคือห้องนี้เหรอ
มัว แต่ตื่นเต้นไง
ลองดูสิ
อู้
ทาดา
โอ้
เอาล่ะมาถึงแล้วนี่คือห้องนอนที่พวกเราจะนอนกันนะโอเค อุ้ยมีเตียงแต่ละคนพร้อมเลยอะสุดยอด
เฮ้ยออกมานอกระเบียงได้ด้วย
ฉันขอนอนห้องเจ็ดได้ไหม
เฮ้ยพวกนายช่วยฉันหาของเล่นหน่อยได้มาดูเหมือนว่าน้อง สาวของฉันน่ะมัน
I think they're scattered across the house.
เอาไปซ่อนว่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปซ่อนที่ไหนมันกระจัดกระจายเต็มบ้านไปหมดเลย
โอ้ฉันเห็นหลายอันเลยนะ
ของเล่น
ก็ได้โอ้ยังนะ
อ๋อระหว่างทางเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอเค งั้นพวกเราช่วยกันหาดีกว่าไอหมีตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ฉันเจอนี้อันหนึ่ง
โอ้มีอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ
นี่อยู่ข้างนอกระเบียงเต็มเลยนี่
อ๋อเจออันหนึ่งละ
มีปืนของเล่นอยู่ตรงนี้ ฉันได้ยินเสียงเหมือนรถหวอแถวแถวหมู่บ้านนี้ไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงแบบว่ามีเสียงแบบนั้นด้วยอะ
แต่เราไม่ได้ยินนะ
อ๋อคงหมู่บ้านแถวนี้มันคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เสียงอะไรจุ๊บแจง
ฉันได้ยินเหมือนเสียงอะไรวิ้งวิ้งอ่ะ
เหมือนเออ
ใช่ไหม
เออ
ในห้องครัวเปล่าในห้องครัวใครเปิดไมโครเวฟไปหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะฉันเก็บตุ๊กตาก่อนแล้วกันเฮ้ยมีตุ๊กตาอยู่ในห้องนี้ด้วยโรงรถ
ไม่มีนะไม่อยู่ห้องครัว
โอ้โหมีลูกบอลน้องสาวของนายนี่ซนจริงๆเลยนะ เรียบร้อยแล้ว แล้วให้เราทำไงต่อล่ะเพื่อน
Great. Now let's put them back into the toy box upstairs.
เยี่ยมมากเลย เอามันเก็บเข้าไปในกล่องใส่ของเล่นนะ
ไม่อยู่นี่อยู่ห้องเราเลย
นี่ไงก็ชั้นห้องนอนเราไง
เฮ้ย ใส่เข้าไปเรียบร้อยจุ๊บแจงชั้นสอง
แป๊บนึงนะนายใส่มันไปก่อนฉันแอบเห็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะฉันอยากได้มันมากเลยอะ
โอเคโอเค ไม่ใช่ของที่แบบแปลกๆใช่ไหมฉันขอไปแอบไปดูก่อน
มันเป็นของที่มีสีทองด้วย
นี่ไง
อุ้ย
โอ้นู่นมันอยู่ตรงรั้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยร่วง
รั้วข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันรั้วหน้าบ้านอะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบให้
เอองั้นใส่ก่อนเนาะ
อ่ะงั้นฉันกับพี่ไม้ตอนนี้ใส่ของเล่นก่อนนะ
อืม
โอเคจัดไป
ตุงตุงตุงโอ้พี่ไม้ของที่เราเก็บมานี่ ไม่พอนะเนี่ยเอาจริง
เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วนี่ไงสิ่งที่ฉันเห็น
มีที่อยู่นะ
โอเคเรียบร้อ ย
I have a new idea. We should try to see if there is anything interesting on the TV.
เฮ้ยฉันมีไอเดีย ใหม่นะฉันคิดว่าเราควรไปเปิดทีวีดูแล้วก็หารายการสนุกๆที่น่าสนใจดีมาก
เอาฉันดู
เฮ้ย
ก็ดีนะปาร์ตี้
ด้วย
ตอนนี้มันมีไอ้นี่นี่นาเรื่องเล่าวิญญาณหลอนของพี่ป๋องเดอะช็อคอะ
ไง ปาร์ตี้
เฮ้ยตายจะดูเหรอ
ปกติฉันก็ไม่กล้าดูนะแต่ถ้าดูกับเพื่อนนะฉันดูก็ได้
เอ้ยงั้นฉันจองนี่เลยกับน้ำดื่มแสนอร่อยเปิดเลยเปิดเล
ที่จอตรง
ดู
ย
นี้แล้วกันฉันจะนอน
เลย
เปิดแล้วนะเปิดทีวีแป๊บ อุ้ยเจ้า
อุ้ย
เฮ้ย
Breaking news. A dangerous uncle was spotted in the area.
ข่าว ด่วนครับข่าวด่วน ดูเหมือนว่าจะมีอันตรายมีลุงหน้าตาแปลกๆอยู่ในสถานที่บริเวณแห่งนี้
He reportedly kidnaps children.
ลุ งลักพาตัวเด็กเหรอ
Again.
แล้วก็รายงานเห็นว่าลุงคนนี้เนี่ยจับตัวเด็กไป แล้วก็ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขาอีกเลย
Be sure to stay inside and stay cautious.
ให้ตายเถอะมีเรื่องบ้าๆแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอเนี่ย ขอให้ทุกท่านอยู่แต่ใน บ้านและคอยระวังตัวให้ดีๆ
Stay safe, everyone.
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ เฮ้ยไร้สาระชะมัดเลย ลุง นั่นอาจจะหน้าตาน่ากลัวแต่ไม่มีทางที่จะเข้ามาในบ้านที่มีระบบรักษาความปลอดภัยพร้อมแบบนี้ล่ะ
That person looks familiar.
พร้อมยังไงรั้วก็ไม่มีดูดิ เนี่ย
Whatever, it's probably nothing to worry about.
เดินประตูก็ไม่ล็อกด้วยดู
แต่ถึงแม้ว่าลุงจะหน้าตาคุ้นๆแต่ยังไงก็เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเชื่อฉัน
<chuckles>
นายแน่ใจเหรอ
อืม
นายคุ้นเขาเป็นคนในครอบครัวปะนี่
นั่นน่ะดิ
<laughs>
Build a pillow fort?
เอาละตอนนี้ฉันว่าเราไปตั้งป้อมป่าหมอนกันดีกว่า
ได้เลย
เอ้ยเล่นเลยไม่สนใจแล้ว
โอ้โห
สงครามหมอน
ฉันจะตั้งป้อมตรงนี้เลย
แล้วเราจะตั้งตรงนี้เหมือนกัน
เฮ้ยจุ๊บแจงเราอยู่ด้วยกันเลย
มา
โอเคจัดไป
โอ้
เราขอป้อมนี้
ยสุดยอดสุดยอด เฮ้ยทำไมบ้านนายหมอนเยอะจังอะ
เออเอามาจากไหนนี่
รวยจัด
เต็มไปหมดเลย
บ้านฉันน่ะทำโรงงานทำหมอนยังไงล่ะแล้วเนี่ยเป็นหมอนขนเป็ดพิเศษเลยนะ
โอ้โห หลัวจริง
โอ้ ดูดิอย่างกับบ้านเอสกิโมแน่
โอ้
สุดยอดเข้าไปด้านในได้เอ้ย
ฮ่าอุ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
Oh no, did the power go out?
โอ้ my god ดูเหมือนว่าไฟมันจะดับนะเนี่ย
เอาเราต้องไปเปิดไฟตรงไหนอะ
แล้วทำไงดีล่ะฉันจำได้ ว่าพ่อแม่ฉันบอก
Go outside and check?
ให้ไปเปิดอะไรสักอย่างนะอ๋อเราไปเช็คกันหน่อยนะมาพอดีฉันกลัวความมืดอ่ะ
I am scared of the dark.
โอ้แล้วคิดว่าฉันไม่กลัวไง
อ้าว
พวกเราก็กลัวเหมือนกัน
อะไรวะ
ดูเหมือนว่า
ไปห้อง
ที่สำหรับ reset ไฟจะอยู่ด้านนอกอ้าวจู
เหรอนึกว่าอยู่ในโรงรถซะอีก
เฮ้ยเพื่อนดูนี่
อะไรอะ
เรียกฉันว่าพระเจ้าฉันสามารถเดินบนน้ำได้
อะไรเหรอ
ไม่อากาศมันเย็นหรือเปล่าน้ำก็เลยเป็นน้ำแข็ง
มันมีน้ำหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเหรอ
แห้งเชียว
<chuckles>
ทิ้งอะไรเงี้ย
เฮ้ยในเบรกเกอร์อยู่ข้างโรงรถเนี่ย
ฮะ งั้นฉันเปิดเลยนะจ๊ะ
จัดไป
อึ๊บ โอ้โหต้องซ่อมอีกนานเลยอะพวกนายดูต้นทางให้ฉันทีนะเผื่อว่ามีผู้ใหญ่มาเขาจะไม่อนุญาตให้ฉันทำอะไรแบบเนี้ย
ได้เลย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ลุงมันยืนอยู่ข้างนี้ลุงแปลกๆกันหน้าตาแปลกๆยืนอยู่นี่
ฉันไม่เห็นเลย
เฮ้ยไหนอะ
ฉันได้ยินแต่เสียงอะแล้ว
ได้ยินเสียงวูดอะ
เฮ้ยข้าง หลังบ้านตรงนี้
I have a great idea. Let's play hide and seek.
ทำไมมันมีที่ปีนด้วยล่ะ
อ๋อมันปีนขึ้นไปเก็บตุ๊กตาฉันปีนขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรฮะ
เพื่อนเพื่อน ฉันว่าเรามาเล่น Hide and Seek กัน
I will hide and you will have to find me.
ดีกว่านะ ฉันอยากเล่นซ่อนแอบมานานแล้วไหนๆไฟก็ติดแล้วพอดีเลย
โอ้โหเล่นที่ไหนอะเพื่อน
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะไปซ่อนแล้วพวกนายหาฉันนะ
Let's do 4 rounds.
อ๋อฉันต้องหาเหรอฉันนึกว่าให้ฉันซ่อน
เฮ้ย งั้นเล่นกันทั้งหมด4 รอบโอเค
Are you ready?
ก็ได้ ก็ได้
Then close your eyes.
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วปิดตาห้ามแอบดูนะ
โอเคโอเคฉันปิดตา
เฮ้ยฉันจะโกงฉันจะโกง
วิ
เฮ้ยมันปิดตา
เอาเพื่อนหายไปแล้ว
เฮ้
ตามหาเพื่อน
ย ถึงเวลาหาแล้วใช่ไหมไปไปพวกเราหากัน
ไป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 ช่วยกันหา
ไปซ่อนที่ไหนกันล่ะเนี่ยพี่กินฝั่งนู้นมีปะ
ในห้องครัวไม่เห็นเลย
ฉันดูนอกบ้านให้นะ
ไม่มีแฮะ
ในตู้เย็นเออ
อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยฉันเจอแล้วเพื่อน
ดูในตู้
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างนอกข้างนอกตรงต้นไม้ข้างหลังบ้าน
เอ๊ะ
ไปซ่อนไก่เชีย
ไหนซ่อนเนียนหรือเปล่า
ไม่เนียนเลยยืนจังก้า
โอ้โห
ดูดิ
โอ้โหเนี่ยตรงไหนนี่
เนียนไหมล่ะ
เฮ้ยเพื่อน ป้องฉันเจอนายแล้ว
แปะ
Oh, you found me. Good job.
โอ้ยนายเจอฉันเหรอทำได้ดีนี่ในรอบแรกนะฮะ
ฮ่าฉันเจอ นายแล้ว
Now try to find me again.
เอาล่ะงั้นต่อไปฉันจะลงไปซ่อนอีกครั้งหนึ่งนะ
โอเคหันหน้าเข้ากำแพง
เอาดิเอาดิ
พอเสร็จยัง
3 2 1หาเลย
โอเค
ฉันคิดว่าน่าจะอยู่ด้านบนนะฉันได้ยินเสียงเขาอะ
ฉันดูชั้นล่างแล้วกัน
ได้กลิ่นนะ
ฉันเหมือนได้ยินเสียงเขาแบบว่าเดินชุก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 ปีนบันไดขึ้นไปอะ
เราหรือเปล่าสิ่งที่จะแฉะ
อยู่ไม่น่าอยู่ไม่น่า
เสียงบันไดน่าจะเป็นเสียงฉันนะ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ตรงไหนอะ
มาที่เดิมเลยที่เราเจอเมื่อกี้
ฮะ
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวนะ มันซ่อนแบบว่าไม่ไกลจากที่ตรงนั้นเหรอ
อ๋อเจอแล้ว
นี่ไง
ดูดิ
เออมันเอาหน้าจุ่มอยู่เนี่ย
ข้างๆห้องครัว
นี่นี่นี่ หน้าจุ่ม
โถ่ ย นาย เจอฉันอีกแล้ว
Oh, you found me.
อ่ะ
Good job.
อุตส่าห์แอบตรงมุมแล้วนะเนี่ยเขาบอกว่าตรงมุมเนี่ยเป็นที่ที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็น ที่ปลอดภัย
Now try to find me again.
ที่สุดด้วย
แหมกระจกทะลุขนาดนี้
เออจริงใสมากแถมที่นี่ไฟแบบสว่างจ้างั้นลองอีกรอบนะ3
อืม
2 1หาเลยฉันว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
เอาล่ะ
<chuckles>
เออมันไม่ไกลนะ
เฮ้ยเรามาดูนี่
ขอ
อยู่
นี่มา
เดินหาแป๊บนึง
ไหนนะ อยู่บนต้นไม้หรือเปล่านะ หรือว่าอยู่ตรงเบรกเอ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
อุ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วตรงไฟ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ ยอยู่ตรงเบเกอร์เบเกอร์ มาดูดิ
โอ้โ
โ
นายไม่
ห
ถ่เอ้ย
เนียนเลยอ่ะ
พวกนายนี่
จะเนียนไงเนี่ย
Hey, you found me. Good job.
ตาดีจริงๆเลยเจอฉันอีกแล้วเหรอทำได้ดีนี่ ฮ่าฮ่า
Now try to find me again.
หลังรอบ สุดท้าย
เอาละงั้นรอบสุดท้ายคราวนี้เนี่ยฉันจะซ่อนให้มิดชิดกว่าเดิม
อืม ขอให้มีพิษกว่านี้
ซ่อนที่ไหน
หาได้เล
จริงหรือเปล่า
ย
ดูสิ
เฮ้ยมันมีซอกตรงนี้ด้วยนะเพื่อน
เฮ้ยหัว
เฮ้ย
ไหนอะเฮ้ยอยู่ในกาลาดอยู่ในกาลาด
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในโรงรถเหรอไหนเปิดดูสิ
ลงรถลงรถ
จริงด้วย ยืนอยู่ข้างรถเลยดูดิ
ป้องโถ่
<laughs>
แน
Hey, you found me.
่
Good job.
เฮ้ยเจอฉันอีกแล้วน่าเบื่อชะมัดเลยพวกนายอ่ะหาฉันง่ายเกิน
I think that's enough.
นาย กากอ่ะ
Let's do something else.
ฉันคิดอะไรดีๆออกละ ยังไงตอนนี้เราก็เล่นกันพอแล้วไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะน่าเบื่อชะมัดซ่อนแอบเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นแหละ นายซ่อนไม่เนียนอ่ะ
ใช่นายซ่อนไม่เนียนไม่ใช่เกมไม่
เออ
ใช่
สนุกเลยเฮ้ย
อะโทรศัพท์
ไม่มีความเนียน
เฮ้ยโทรศัพท์มา
ใครโทรมา เฮ้ยเพื่อนมีคนโทรมาฉันฝากรับโทรศัพท์หน่อยได้มา
เราต้องรับให้เขาไหม
ทะเลโทษ
โทรศัพท์อยู่ที่ไหนอะ
เนี่ยตรงนี้อ่ะ
Who's calling at this hour?
โอเคโอเค ใครโทรมาตอนนี้เนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ย
ไม่รับเหรอ
ฉันรับไม่ได้อะ
อุ้ยเพื่อนมารับเอง
ไม่เป็นไรเจอได้แล้วเพื่อนรับเลยเพื่อน
Hello? Who is this?
ฮัลโหลนั่นใครครับ ฮัลโหล
I am coming to visit.
ฉันกำลังจะไปหานะ
พ่อเขาเหรอ
เสียงพ่อนายเหรอ
Uncle isn't
อ๋อลุง
นั่นมันเสียงคุณลุงเหรอ คุณลุงคุณลุงเหรอ ครับ
I will be there soon.
อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว เฮ้ยเสียงมันดูแปลกๆนะนั่นใช่คนในครอบครัวนายปะเนี่ย
อืม
ลุงไหนเนี่ย
I think Uncle's coming home.
ฉันว่าลุงฉันน่าจะกลับบ้านนะ อ๋อ
ลุงลุงลุง
ลุงนาย แหมเสียงสะเข้มเชียว
You guys should probably hide upstairs.
ฉันว่าพวกนายไปซ่อนข้างบนก่อนดีกว่าถ้าเขารู้ว่าฉันพาเพื่อนๆมาเยอะขนาดนี้โดยไม่ขออนุญาตอ่ะฉันโดนด่าแน่
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย30 วิเหรอ
เฮ้ยลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ไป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  เฮ้ยเราไปซ่อนตรงที่หมอนที่เราทำไว้ดีป่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวตรงไหนอะตรงนี้
และซ่อนตรงเอ้ยซ่อนใต้เตียงดีกว่า
เอาเตียงนี้เตียงนี้
เจอได้เตียงแล้วเพื่อน
เอาคุยแล้วซ่อนเตียงนี้
เย้ ซ่อนเรียบร้อย
โอเคซ่อนแล้ว
พวกนายซ่อนกันเสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยถ้าลุงนายมาอย่าให้มาในห้องนอนเรานะ
อืม
โอเคโอเคฉันจะพยายามนะ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย
ลุกมาแล้ว
ใช่
ฉันเห็นเสื้อคุณลุง
คุ้น
เฮ้ย
อุ้ย
คุ้นๆอ่ะ
อุ้ยเท้าลุงลอยมา
เห็นอะไรอะ ลุงมาทำอะไรที่นี่เหรอครับเฮ้ยเจคหลานอยู่คนเดียวเหรอ แล้วพ่อแม่ไม่อยู่เหรอได้ชวนเพื่อนมาบ้านหรือเปล่า
Some other voices.
ลุงคิดว่าได้ยินเสียงคนอื่นนะพวกเราเงียบแล้ว
ๆเงียบอยู่เงียบอยู่
I'm alone.
ไม่ครับผมอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็เพิ่งดูโทรทัศน์เสร็จด้วยอะครับ เอาละงั้นมากับลุง ไปไหนกันนะ
เฮ้ย ลุงจะพาเจ๊กไปไหนอะ
เออ ทำไมเหรอครับ โอเคมากับลุงนะเจ๊กแต่ผมไม่อยากไปดิหลานเลือกได้ที่ไหนอะ
อุ้ย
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 ทำอะไรเจ๊กอะ
ช่วยด้วย
อุ้ย
เราจะทำยังไงกันดีอะ
เฮ้ย
เราต้องไปหาเจแล้วก็ช่วยเขาอะ
เราต้องตามหานะ ใช่ พี่ไม้เนี่ยมีความคิดดีๆไหม
เรายังไงอะเราต้องไปช่วยแล้วเราต้องไปหาเจ๊ก่อนเจ๊อยู่ข้างล่างนี่
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันดูตั้งเราแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนนะเราควรที่จะไปช่วยเจ๊กหรือว่าปล่อยเจ๊กไป
ฉันว่าเราควรไปช่วยเจ๊กนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะเจ๊กต้องโดนทำร้ายแน่ๆเลยลุงอะ
นั่นดิเพื่อนเรานะ
ลุงแบบลากไปเลยแบบนั้นอะ
เออ
และแถมฉันคิดว่า
อีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยมีห้อง
หน้าตาลุงฉันไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ดูจากขากางเกงอะน่าจะใช่คนในข่าวปะ
ใช่แล้วตรงนี้มันมีห้องใต้บันไดเอ๊ยใต้ดินด้วยอะ
เออ อีกอย่างหนึ่งอะลุงอะไม่ได้พกอาวุธมาเพราะเรามี
เฮ้ย
มืดมาก
สี่คนไงเราช่วยกันได้
ใช่เราตุ๊บตับเลยไป
โอเค
ไม่มีอาวุธแน่ใจเหรอแล้ว
สู้เพื่อน
เราต้องเช็ค
เฮ้ยเดี๋ยว
ทุกห้องเลยว่าไง
ลูกขยะ
โอ้ขยะขยะ
มีไหมมีไหม
ไม่มีห้องนี้ไม่มีเลย
อุ้ยไม้ล้ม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 
ตกใจหมด
ตกใจหมด
เราต้องทำไงแอบก่อนเหรอ เราต้องหา
ไปดูห้องอื่นกัน
เช็คห้องอื่นเช็คห้องอื่น
เช็คในทุกๆห้องเลย
นี่ห้องนี้ห้องนี้
เจ๊
เจ๊ก
อุ้ย
อะไรโอ้ย
โอ้โห
เหล็กหล่นนายเสียงเบาๆดิ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
เราไม่ทันทำอะไรเลยมันก็หล่นเองแล้ว
ลุงรู้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย ไปเช็คห้องอื่นกันดีกว่าไปทุกคน
ไปไปไป
มีห้องไหนอีกอะ พี่ไม้นายลองเปิดห้องข้างหน้าหน่อย
ได้เลย
ข้างหน้านั่นน่ะเปิดได้ เป็นไง
อุ้ย โล่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่มีอะไรเลยห้องเอ๊ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดประตู
เสียงมันดูแปลกๆนะเหมือนมีเสียงหายใจด้วยอะ
ใช่เรา
ฉัน
ไปห้อง
ไปเช็คห้องต่อไปกัน
ว่าที่นี่มันเป็นห้องผีสิงแน่ๆเราต้องไปเช็คห้องอื่นไปเถอะ โอ
ห้องนั้นจุ๊บแจง
้ โอเคไหมจุ๊บแจงห้องนั้นอะ
อ๋อฉันไม่กล้าเข้าไปดูอะนายเข้าไปเลย
ห้องนี้ โอ้ย
ไม่มีสัญญาณของเจ๊กเลย
ไม่มีสัญญาณของเจ๊กเลยแล้วพวก
เอาแล้วนะ
เช็ค
นายไปนั่งอะไรเนี่ย
มันมีโซฟา
ฉันเมื่อยอะเหนื่อยเกิน
เออเมื่อยก่อน
โถ่เอ้ย
เก็บแป๊บแป๊บ
ไปเช็คห้องอื่นต่อเร็ว
ไปไปไป
อุ้ยน่าตื่นเต้นระทึกมาก
ห้อง
เจ๊ก ไม่มีใครอยู่ที่นี่
ห้องนี้ก็ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้
มีโซฟา
ย เราไม่เจอแน่ๆเจ๊ก
เหลืออีกสองห้องเพื่อนเราต้องเจอเขาในสักห้องหนึ่งเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เอ๊ะ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นั่นพวกเด็กๆที่ถูกลักพาตัวไปแน่ๆ
ตบปะเนี่ย
ใช่
เอ้ย
โดนจุ่มลงไปในทรายเนี่ยนะ
แต่อันนี้ไม่ใช่เจ๊กอะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เจ๊กอะเอาไงดี เราต้องหากันต่อไป
อีกห้องเดียว มันมีอีกห้องหนึ่งตรงนู้นนะเพื่อน
ใช่เราต้องเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมไปทุกคน
ห้องสุดท้ายนะ
โอ้ยน่ากลัวเอานะห้องที่ลึกที่สุดของ
ไปเพื่อน
basement เว้
วิ่งทางไหนอะวิ่งทางไหน
วิ่งไปทางไหนอะ
วิ่งไปทางไหนโอ้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามฉันมา
เฮ้ยวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้ตามลูกศรไป
เออช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราที
ไม่ลุงหายใจแรงจังเลยอะ
ไอ้ลุงนั่นตามมาไหมเนี่ย
มาเร็ว
ทำไมลุงพืชฟาดจังอะ
เฮ้ยมันตามมาอยู่ พวกแก เป็นเพื่อนของเจคเหรอ
แป้งเร็วแป้งเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าปิดประตูนะ
เฮ้ยเอาไงเอาไงเราต้องแอบหรือว่ายังไง
เราควรหาที่ซ่อนดีไหม
แต่ข้างบนมันก็ไปด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าเรามีที่ซ่อนแล้วก็เราน่าจะรอดจากที่นี่ได้แน่
เออเอาไง
ตอนนี้มีที่ซ่อนตัวอยู่ด้วย งั้น พวกเราลองหนีออกทางประตูทางออกก็ได้นะถ้าพวกนายคิดว่าการซ่อนมันอาจจะแบบไม่ปลอดภัยอ่ะ
เอาไงดีอะ
เราจะซ่อนหรือเราจะออก
นาย เลือกเลยสล็อตเร็ว
ฉันว่า
ทำไงดีอะ
เฮ้ยเสียงมาใกล้ๆนะ
เราหนีดีไหม
หนีก็ได้
อ่ะถ้าหนีก็หนีด้วยกันไปเร็ว
หนีดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ไป <gasps>
เย้
วู้ฮู
และแล้วเราก็สามารถหนีออกมาจากลุงโรคจิตนั่นได้แต่ว่าเจ๊ก็หายตัวไปอยู่ดีแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าเขาหาเราไม่เจอ
้
จับตัวเราไม่ได้หรอกนะ
เอาล่ะทุกคนเรามาที่ฉากจบฉากที่2ถ้าเกิดว่าเราซ่อนตู้เนี่ยเราจะเจอกับอะไร
อ่ะ เจอกับลุง
เจอลุงไง ถึงเวลาที่เราจะซ่อนตัวแล้วเราจะใช้ตู้พวกนี้แล้วลุงคือแบบว่าไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันมีตู้อยู่4ตู้แล้วพวกเรา4คนหายตัวไป
ไม่เป็นไรหรอกลุงไม่สงสัยหรอก
ใช่
ลุงก็อาจจะงงๆนิดนึงอะ
งั้น จังหวะนี้พวกเราซ่อนเลย
โอเค
ไม่มีใครรู้ อยู่ไหนเจอเด็กๆออกมาเถอะเดี๋ยวลุงพาไปกินขนมนะ
ลุงหายใจแรงจัง
มีใครเห็นลุงบ้างไหมอะ
เฮ้ย
เขาจะเห็นไหมอะ
อยู่หน้าตู้อยู่หน้าตู้ทำไม
ไม่เห็นใครๆเลย
สวยแล้วไงเขาตรวจทุกตู้เลยพวกนายอย่าหายใจดังสิ
ไม่ใช่
วิ่ง
อุ้ย
เฮ้ยอยู่กันหรือเปล่า
เสียงหายใจฉัน
เต็มจอเลยนะลุงนะ
เนี่ย ออกมาเถอะนะเชื่อลุงเดี๋ยวพาไปกินไอติมนะ
ไม่กิน
ไม่เอาอ่ะถ้าไม่ใช่ส้มตำฉันไม่กินหรอกซอยจุ๊อ่ะเสียงลมหายใจไปแล้วเย้
วู้
และแล้วเราก็สามารถซ่อนตัวจากลุงได้และลุงก็หาเราไม่เจอ
วู้ฮู้
เย้
ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการไปนอนค้างบ้านเพื่อนในวันนี้ดันเจอเรื่องซวยซะได้แถมไอ้ลุงบ้านนั่นเดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องการเด็กไปทำอะไรเอาไปทรมานในห้องใต้ดินเพื่ออะไรและเจ๊กจะเป็นยังไงต่อไปนะคะก็ต้องติดตามชมใน EP ต่อไปนะว่าจะมี part 2หรือเปล่าและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บายบาย
ย
ไอ้นะเจ๊ก
พี่กินเหมือนปวดฉี่
ใช่ปวดฉี่
หนูขอดูหน่อยสิว่าอันนี้มันมีending อีก
เออ ending คืออะไรอันนึงอะ ต้องไปดูข้างหน้านี่